ทุกคนจิตใจห้าวหาญสู้ทุกคน เขาถึงเชื่อมั่นว่าเขาทำได้ และผมก็เชื่อว่าเขาทำได้นะครับ ไปดูครับจบซีซั่นนี้ ทุกคนจะหุ่นดีขึ้น แข็งแรงขึ้น อายุยืนขึ้น โชคดีทุกคนครับ
YSS Confident เราทำได้ซีซั่น1สวัสดีเพื่อนชาว YSS Confident ครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่ 1 EP 4 ครับผม ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะของเดือนแล้วนะครับ ครั้งนี้ครับผมเรานะฮะจะพาผู้เข้าแข่งขันนะครับ มาออกกำลังกายแล้วก็มาวิ่งจริงๆครับผมให้ทุกคนนะฮะได้ดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยครับผมน้ำหนักของเขานะฮะจะลดลงนะ หรือว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ สัมภาษณ์กันก่อนเลยครับ
ใครบอกจะเอา5รอบ
ชินโนสุเกะเป็นไงบ้างครับผม คุยก่อนคุยกันก่อนสิ คุยก่อน <laughs> อ่ะเป็นไงบ้างดัมโบ้
ได้อีก 3 รอบ
อ่ะไปวิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่เอา
โอ้ นี่ว่ะวิ่งเลี้ยวเลยเบาหวิว เบาหวิว
โอ้เหนื่อยไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เหนื่อย
โอ้
คิดถึงขาหมูเยอรมันพรุ่งนี้แล้วโอเค
นี่ถึงคากิเลยใช่ไหม
ค่ะคิดถึงว่าพรุ่งนี้จะได้ไปกินขาหมูเยอรมันแล้วโอเคค่ะ
สามรอบนี่รอบไหนเหนื่อยสุด
ทุกรอบอะค่ะ
รอบสามเห็นวิ่งชิวๆเลยนะ
วิ่งเหนื่อยทุกรอบวิ่งตั้งแต่เริ่มเหนื่อยตั้งแต่ warm up แล้ว
อ๋อ
เดินมาจากลงหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว
นี่ฮะเรามาดูนี่ฮะผู้ที่อ่านนี่ชิวๆ ปกติวิ่งหนีไกลกว่านี้อีก เป็นไงบ้างครับผม ดี เฉยๆฮะปกติวิ่งอยู่วันละกี่กิโล
ก็วิ่งมา5 โล
นี่5 โล 10 โล มันชิวๆเลย3 รอบเหงื่อไม่ทันออกเลย สบายสบายโอ้โห โอเค อ่ะ พี่ดาครับเป็นไงครับ นี่ครับบอกเลยว่า นำริ้วมากี่รอบเห็นวิ่งเดี่ยวๆตลอดทุกรอบนะฮะนำขาดเลยวันนี้นำขาดเลยไม่ทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นเลย เป็นไงบ้างครับผม
ฮะ
เป็นไงบ้างคุยก่อนคุยก่อนคุยหน่อย
ครั้งแรกในการวิ่งที่เยอะที่สุด
ปกติวิ่งออกกำลังกายไหม
ไม่วิ่งมีแต่ใช้ของที่
<laughs> แล้วงวดเนี้ยเรามาวิ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบดีขึ้นไงบ้างครับผม
มันก็รู้สึกเหมือนร่างกายเรา
โอเค
โอเคขึ้นนะ
รู้สึกมันเหนื่อยไวขึ้นเผาผลาญไวขึ้นไง
เหนื่อย ดูเหงื่อเนี่ย
จบจากนี้ไปคิดว่าจะวิ่งเองไหม
วิ่งแต่ว่า ส่วนมากเราเลิกงานแล้วมันไปค่ำใช่ไหมเราวิ่งไม่ได้
อ๋อ
กลัวหมาในซอย
อ๋อกลัวมาในซอยด้วยโอเคครับให้พี่ดาพักก่อนครับผม นี่เรามาคุยนี่ดีกว่า สวยสุดในซอย อันนี้ครับ marketing ส่งเข้าประกวดนะฮะนี่ฝนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ
ปกติเราออกกำลังกายอย่างงี้ป่ะ
ก็ตั้งแต่เข้าซีซั่นมาก็เริ่มออกกำลังกาย
โอ้โหตอนนี้เอาตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มต้นเนี่ยหนักเท่าไหร่
เริ่มต้น 75ค่ะ
ตอนนี้
เหลือ 68ค่ะ
โอ้75 68ลงเยอะมากอ่ะมีหน้ารู้สึกว่าแบบดูฮะ
ค่ะ
ตัวบางครับแบบไม่เข้าแก๊ปกับการแข่งขันแล้วอ่ะตอนเนี้ยนะให้กับซีซั่นสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ชั่งน้ำหนัก บอกอะไรด้วยครับกับเพื่อนๆที่ทั้งเพื่อนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ด้วยแล้วก็เพื่อนๆในทีมด้วย
ค่ะ ก็คือสำหรับหนูนะ คือตั้งแต่แรกเลยอะจนลดถึงตอนเนี้ย มันรู้สึกว่ามันสบายขึ้นอะใส่เสื้อผ้าอะไรก็คือแบบไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนใช่ใช่
ก็คือสวย
<laughs> ก็คือเหมือนเปลี่ยนตัวเองไป
โอ้ยลดไปเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ ก็คือมันได้ทั้งสุขภาพแล้วก็คือรูปร่างเราก็เปลี่ยนไป
ฮะ เอ้ยออกอย่างนี้ออกอย่างนี้ออกอย่างนี้ไหนไหนพอยขาหน่อยพอยขาโชว์หน่อย เอ้ย <laughs> โอเคครับผมโอเคครับ ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับของการแข่งขันแล้วครับผมตอนนี้ EP ที่ 4 ครับกับรายการ YSS Confidence เราทำได้ซีซั่นที่ 1 นะฮะทุกคนก็จะเห็นความตั้งใจของทุกคนแล้วนะว่า มีการพยายามในการออกกำลังกายมากขนาดไหนนะฮะทั้งที่บ้านนะครับและก็ทั้งที่ทำงานด้วยนะครับครั้งนี้ครับผมเราเพิ่งจะไปวิ่งกันรอบโรงงานเนี่ยมาหมาดๆนะฮะเหนื่อยไม่ทันแห้งครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่า ในการแข่งขันเนี่ยใครที่จะสามารถทำน้ำหนักได้ตามเป้าหมายบ้างและใครที่ทำน้ำหนักไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูผลคะแนนกันเลยครับผม YSS Confident เราทำได้ซีซั่น1